ปิ๊ง แล้ว Pop It อันยักษ์ก็กลายเป็นอันจิ๋ว <laughs> วิเศษ ล็อกซี่กำลังนอนอยู่บนโซฟา เฮ้ยไม่มีอะไรทำสุดๆเลย ทำอะไรดีนะ มีน้องหมีแบบนี้น่าเบื่อจังเลย ถ้าเกิดว่ามี Pop It คงไม่น่าเบื่ออีกต่อไป
Wow.
<laughs> สนุกจังเลย ไงล็อกซี่
Hmm.
ฮะ
Ah.
คือฉันก็อยากจะเล่นกับ Pop It อะเอองั้นเดี๋ยวฉันทำให้ก็แล้วกัน มี Pop It เหมือนกันเลย <laughs> เราจะใช้กล่องเก่าแบบนี้ให้กลายเป็น photo booth พับหน่อย แล้วก็ทำห้องเล็กๆ แล้วก็สเปรย์ให้กล่องทั้งกล่องเป็นสีฟ้า ไงให้ฉันช่วยมา เอ้าเธอเก่งงานทาสีจังเลย ติดป้ายซะหน่อย คนจะได้เข้ามาถ่ายรูปในตู้ถ่ายรูปไง แล้วก็จะติดจอเล็กๆเข้าไป แล้วเราก็จะใช้ม่านปิดแบบนี้จากม่านสีฟ้า แล้วก็ใส่ที่นั่งเข้าไป ไหนยิ้มหน่อย นี่เธอรู้ไหมฉันไปช้อปปิ้งมานะ ตู้ถ่ายรูปนี่นะ มาถ่ายรูปด้วยกันมะแต่โมนิก้าไปไหนฉันว่าเธอนะแอบเต้น TikTok อยู่แน่เลย ทั้งสองคนเข้าไปในตู้ และแล้วเธอก็มาจนได้ แม้ถ่ายรูปไปกินไอศครีมไปเชียวนะ
Oh. Oh.
เฮ้ยซุ่มซ่ามอีกแล้ว คุณครับเจ็บหรือเปล่า
No.
ฉัน ฉันไม่เป็นไร ขอบใจนะ แต่เห็นผู้หญิงสองคนนั้นไหม เออผมคิดว่าอยู่ข้างในตู้นะ เฮ้ยโมนิก้ามาช้าจังเลย เข้ามาเร็ว งั้นก็มาทำลิปสติกจิ๋ว ทาฝาสีดำ จากนั้นไส้ดินสอของเราก็จะกลายเป็นลิปสติก อืม เป็นสีที่สวยจัง ร็อกซี่เองก็อยากจะเติมเมคอัพซะหน่อย เธอน่ะชอบทาลิปสติกสีชมพู เฮ้ยฉันขอลิปสติกหน่อยได้มะ
Hey.
คือเฉดเนี้ยมันใช่เลย อ๋อได้ เดี๋ยวฉันแชร์ให้
Aww. Oops.
เออเธอแน่ใจนะว่าลิปสติกอันใหญ่แบบนี้เข้ากับฉันน่ะ งั้นก็ลบหน้าออกซะหน่อยนะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว เวทมนต์น่ะจะทำให้ลิปสติกเล็กลง ทีนี้โมนิก้าก็มีเมคอัพเป็นของเธอเอง แถมดูน่ารักสุดๆ อ๋อเป็นพวงกุญแจที่น่ารักจัง เอาไส้มันออกเลย จากนั้นก็ติดซิปสีชมพู แล้วก็ใช้กระดาษโฟมแวววาวแบบนี้ ติดจี้สร้อยคอรูป robot เข้าไปหน่อย กลายเป็น accessory ที่น่ารักสุดๆ
Yeah.
โมนิก้าปั่นรถจักรยานมาที่สวน จอดตรงนี้แล้วกันนะ มาเล่น Pop It ดีกว่า <laughs> รู้สึกใจเย็นขึ้นแล้ว ทุกอย่างเนี่ยทำให้ฉันมีสมาธิขึ้นเลย แต่แล้วก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นเฮ้อนั่นอะไรอยู่ข้างบนน่ะมันมันไม่จริงนะ นี่มันกระเป๋าบินได้ เป็นไปได้ไง
Hmm.
นี่ลงมานี่สิ ฉันว่ากระเป๋าบินได้นะมันไม่ยอมลงมาหรอก ได้ งั้นฉันจะทำให้แกตกลงมาเอง
Hey!
มานี่เลยนะ ทีนี้แกกับฉันก็จะไปด้วยกันตลอดไป เราจะต้องใช้กระดาษโฟมแบบนี้แล้วก็ลูกปัดเพื่อทำเลโก้ ติดลงไปแบบนี้ ทาให้เป็นสีต่างๆ แล้วก็ใส่กล่องลงไปเลย โมนิก้าเนี่ยชอบใช้เวลาไปกับเลโก้มากๆเลย เฮ้ยเบื่อจังเบื่อจัง ขนาดเล่น Pop It ก็ยังไม่หายเลย อ๋อจริงด้วย เลโก้สมัยตอนที่ฉันยังเป็นเด็กนี่นะ งั้นมาต่อดีกว่าเอาล่ะส่วนต่างๆ
Yeah.
โอ้โห มีเยอะจังเลย ฉันจะต้องดูคู่มือซะหน่อย โอ้โห ยาวจังเลยฮะ เฮ้ยทำไงดีอะ สวัสดีค่ะพี่ ทำอะไรอยู่
Hi.
โมนิก้า พี่ทำอะไรเหรอ คือฉันพยายามต่อเลโก้อยู่ ให้หนูช่วยมะ หนูทำได้นะ
Okay.
คือโทษทีฉันทำรองเท้าขาดไปแล้ว แล้วเดินเท้าเปล่าแบบนี้ก็ไม่ดีซะด้วยสิ งั้นก็ทำถุงเท้าออกจากลูกโป่ง หยอดกาวร้อนแล้วก็ทำให้แห้ง แล้วก็ติดสไตโรโฟมออกมาแบบนี้ติดด้วยลูกปัด แล้วก็ระบายด้วยสีขาวเลย จากนั้นก็ทาให้เป็นสีเรนโบว์ รองเท้าสีฉูดฉาดแบบนี้ fashionista ทุกคนก็ต้องชอบ โมนิก้า นี่เธอทำอะไรกับรองเท้า
<sighs>
คือฉันหารองเท้าคู่โปรดไม่เจอเลย เฮ้ย มันอยู่ไหนกันนะ หรือว่ามันอยู่ในนี้หรือเปล่าโถไม่มีเลย อยู่ไหนกันนะ ฉันเบื่อแล้วนะเนี่ยโธ่เฮ้ยโอเค ตั้งสติไว้ ตอนที่โมนิก้านั่งลงไปบนโซฟา เธอก็ได้ยินเสียงคำว่า ป๊อป
Oh.
อ๋ออยู่นี่นี่เองอะก็ว่าหาตั้งนาน ฉันคิดถึงแกจังเลย <laughs> อยู่ด้วยกันอีกแล้วนะ
Ooh la la.
<laughs> ดีใจจังเลยอะ เราจะมาดัดลวดให้กลายเป็นที่คาดผม จากนั้นก็ติดผมปลอมเข้าไปมันจะได้สวยขึ้น ว้าวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่วิกเพื่อเปลี่ยนสีผมแล้วล่ะแล้วก็ใส่ดอกไม้ ที่คาดผมเนี้ยเป็น Limited Edition เชียวนะแต่ใครที่ได้ดูวิดีโอนี้ก็ทำได้
Yes.
ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยากจะได้อะไรที่มันสีแจ่มๆ ถ้าย้อมสีผมได้ก็คงจะดีอ๋อแบบนี้ต้องโทรหาช่างเสริมสวยแล้วล่ะสเตซี่เธอช่วยฉันหน่อยสิคือฉันอยากจะได้สีหลายๆสีบนหัวฉันน่ะอ๋อได้เลยจะได้เลยฉันน่ะมีคอลเลกชันใหม่เลยนะ คือหน้าร้อนแบบนี้เดี๋ยวหัวก็คันหมดหรอกจริงด้วยจริงด้วยงั้นฉันจะแนะนำของใหม่ล่าสุดนี่ไงที่คาดผมที่เต็มไปด้วยสีสันนะฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
Mm.
perfect เธอดูแจ่มมาก
Nice.
ทีนี้เธอก็สามารถเปลี่ยนทรงผมให้เป็นสีอะไรก็ได้แล้วก็ไม่ต้องทำร้ายผม ตัดกระดาษออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็พันรอบๆไม้ติดกาวเข้าไปทำให้เป็น AirPods แล้วก็ทำกล่องใส่ ทาสีขาว แล้วก็เคลือบด้วยสีทาเล็บอยากจะฟังเพลงแล้วเนี่ย โมนิก้าชอบเสียงเพลงมากแต่ว่าหูฟังรุ่นเก่าแบบนี้พันกันยุ่งเหยิงเฮ้ยเบื่อจังเลย
Yes.
โธ่ฉันแค่อยากจะฟังเพลงเท่านั้นเองทำไมจะต้องพังขนาดนี้ด้วย ฮัลโหลจอชช่วยหน่อยใช่คือฉันอยากจะเปลี่ยน headphone น่ะ
Uh-huh.
เธอเนี่ยบ่นไม่เว้นวันจริงๆเลยนะอ๋ออันนี้ไปของใหม่ล่าสุดโมนิก้าหูฟังไร้สายเอาไปเลย โอ้อะไรอะ AirPods รุ่นใหม่ฉันเห็นว่าเธอเล็งๆอยู่ในอินเทอร์เน็ตมาตั้งนานแล้วนี่นะอ๋อขอบคุณนะจ๊ะที่รัก งั้นมาฟังเพลงด้วยกันนะ
Okay.
ปิ๊ง แล้วดินเบาก็กลายเป็น bun อืมน่ากินขนาดนี้ใครจะไม่ชอบ ใส่ซอสซะหน่อยขาดผักไม่ได้เลย แล้วก็ใส่ชีส อืมดูน่ากิน แล้วก็ใส่เข้าไปในกล่อง และนี่ก็สำหรับเฟรนช์ฟราย เราจะทำเฟรนช์ฟรายสุดกรอบด้วยหนังยาง ซื้อเป็นแพ็คก็ต้องมีน้ำด้วยสิ แก้วได้แล้วจากนั้นก็ปิดฝา ใส่หลอดแล้วก็พร้อมแม็กเมนูน่ะพร้อมสำหรับรับประทานแล้วนะจ๊ะโมนิก้า โมนิก้ามาที่ยิม วันนี้อยากจะมาเล่นกีฬาซะหน่อยเอ่อจะเริ่มอะไรดี
Ah.
ลองใช้อันนี้เล่นกล้ามดูเธอจะได้กล้าม biceps ไง
Uh-huh.
เอ่อมันใหญ่ไปหรือเปล่า เฮ้ยยกแค่ไม่กี่ครั้งรู้สึกเหนื่อยจังเลย เอ้ยฉันรู้สึกเหนื่อยไปชั่งน้ำหนักดีกว่า เย้หายไปครึ่งขีด แบบนี้ต้องไปเติมพลังด้วยของอร่อย มอนิก้าไปที่แมคโดนัลส์ คือขอ double cheeseburger กับเฟรนช์ฟรายใหญ่ค่ะ โอ้โหกินเยอะจังเลยนะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมไลฟ์สดจากลาลาทาวค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากอย่าปล่อยให้หน้าเกรียมเชียวนะคะ ตัดกระดาษลายน่ารักออกแบบนี้ให้เป็นสามชิ้น อืมดีไซน์แบบนี้เข้ากับเธอเลย แล้วก็ตกแต่งด้วยห่วง ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์เลย
Yeah.
เชื่อมาสีหมวกกับไอศครีมน่ะเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> โอ้โหทุกคนมีหมวกที่แจ่มมาก โอ้โหหมวกสวยจังเลยไม่ได้เห็นคนใส่หมวกมาตั้งนานแล้ว มอนิก้ามาที่คาเฟ่เพื่ออยากจะดื่มกาแฟ เออเกิดอะไรขึ้น
Hmm.
เออ ดูใหญ่นั่นสิ <laughs> นี่เธอกล้าเดินกลางแสงแดดได้ยังไงอะ คุณครับต้องใส่หมวกถึงจะเข้าได้นะ เออฉันแค่อยากจะซื้อกาแฟ
Ooh.
คุณไม่ได้ข่าวเรื่องวันแห่งหมวกเหรอ
No.
อ๋อฉันรู้แล้วแต่ว่าหมวกสวยจังเลยนะ อันนี้เอาไปเลย จริงเหรอคะ อ๋อขอบคุณนะ ทีนี้ก็มาถ่ายเซลฟี่กันหน่อยขอโพสต์ในลาลาแกรมนะ